เรียกคุณแม่พันธุ์ให้หน่อย มาส่งน้ำพระอาจารย์หรือจะไปส่งที่วัดป่าศรีวิไล
จะไปด้วยเหรอคะ
ไม่ได้ไปค่ะ
เหรอ
ทำงานควงกะหามรุ่งหามค่ำเก็บเงินไปอินเดีย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แม่พันธุ์นะ
อ้าวแล้วบอกทำไมเนี่ย
จะไปด้วยใช่ไหมคะอินเดีย
ไปอินเดียแน่นอนเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้บุญจะถึงหรือเปล่าค่ะ
ไปก็
อยากไป
ไป
โอ้ยอยากไป
คุณวานรวยอยากไปอินเดีย
อยากไปเก็บเงินก็ได้
อ่านหนังสือแล้ว
นั่งรถบ้านกับทัวร์ไปอินเดียหรือเปล่าคะ
อ่านหนังสือแล้วเห็นพระอาจารย์ไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพ
จะได้ไปด้วย
เหรอ
อยากไป
มีเรื่องได้ตลอดเธอเนี่ย
คนละสามหมื่นหกว่า
สามหมื่น
สามหมื่นหก
อ้าวคุณวัน
บ้าน
แม่ชีพันนะคะ
แต่ถ้าไปหลายคนอาจจะลด
บุญสิทธิ์
ไม่ส่งเหรอคะ
ราคาได้
บุญสิทธิ์
เสียสามหมื่น
เออ
ไปหลายคนสามหมื่น
แล้วอันเนี้ย
จะต่อรองก็ได้
นี่นี่
อ้าวก็คุณก็เป็นโต๊ะเก็บ
ให้พระอาจารย์ต่อรองลูกศิษย์ทั้งคณะสองหมื่นห้าพอ
โอ้คุณเป็นโต
ทั้งคณะเหรอคะ
พระอาจารย์ต่อต่อรถรถเยอะๆนะคะ
คนละ
เออลดเลย ถ้าไปหลายคนก็เสียสามหมื่น
เอ้
สามหมื่น
ย ชัดชัดชัด
ไม่ได้
สองหมื่นแปดก็พอพระอาจารย์
จะสู้ไหว เนี่ยสองหมื่นแปดอีกแล้ว
สองหมื่นแปดก็พอแล้วหลายคนไง
รถไปสองคนใช่ไหม
ไปสิบยี่สิบคนเปล่าไม่ไป
โอ้มีการต่อรองอีก
อ้าวแล้วต่อทำไมต่อไม่ไป
ต้องเยอะ
ต่อให้ลูกศิษย์
แม่แม่จุ๋มไปไหนล่ะ
ให้ลูกศิษย์ติดตามพระอาจารย์ไปคนหนึ่ง ให้คุณโฮมไป ไปสองคนเดี๋ยว
ของหนูถ้าเก็บเงินไปคนเดียวมันก็ไม่ยากแต่ว่าถ้าจะพาพ่อแม่อะไรไปด้วยคง
ไปก็
หลายแสน
ไปก็ต้องอยากพาพ่อแม่ไปใช่ไหม
ใช่
ต่อรองได้
ต่อรองได้อู้สามหมื่นสู้สู้ขอโทษค่ะ
จะให้ จะให้เบอร์โทร
ไม่เหยียบเลยสละ
ไม่ชี
อะไรล่ะ
ยาสูบ
เหมือนเหมือนเดี๋ยวหนูต่อให้ไหมล่ะบอกลูกศิษย์พระอาจารย์ทั้งคณะเกือบยี่สิบคน
ไปจริงไม่ชอบ
พระอาจารย์รวยบอกว่าทำไม ไม่ทำไมไอ้สองหมื่นแปดพระอาจารย์ลดอีกสองหมื่นห้าเหรอสู้สู้ได้เหรอ
พูดเด็
อุ้ย
ต้องไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเองไง
พูดได้เหรอ